สวัสดีครับแก้วกล้าเจริญยนต์นะครับวันนี้พามาดูของดีราคาถูกอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Kawasaki Ninja สี่ร้อยนะครับ ให้ดูรอบๆกันก่อนนะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ไม่มีรอย ไม่ล้มไม่ชน ครับ กิ้งๆเลย พร้อมใช้นะครับผม พร้อมเดินทาง ได้ท้ายสั้นนะครับได้ท่อ ครับ สวยๆเลย นะครับ สวยมากนะครับใสๆเลย รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ใช้งานมาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด กม.เท่านั้นนะครับสตาร์ทให้ฟังครับ อืม พอๆเลยครับผมเจ้าของเดียวนะครับผมอ่า ภาษีขาดตุลาหกแปด เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับชื่อบุคคลธรรมดานะครับไม่ใช่รถประมูล สวยๆนะครับผม คันนี้เอาไปเลยครับผมราคาเพียง เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นรถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง สนใจมาลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับ ยางหน้าหลังโอเคโซ่สเตอร์เต็มนะครับผมไม่ล้มไม่ชนใสๆปิ๊งๆเลย เพราะๆนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทรถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับผม ส่งได้ทั่วไทยนะครับค่าส่งลูกค้าออกเอง ราคานี้ไม่ลดให้แล้วนะครับผมไม่ไหวอย่าฝืนนะครับมันทรมานมากๆเลยอ่ารับแลกเทิร์นเหมือนเดิมนะครับผม มาลองขี่ก่อนตัดสินใจนะครับแก้วกล้าเจริญยนต์ครับผมใสๆอย่างนี้ นินจาสี่ร้อย สวยๆนะครับสต็อปเปอร์ไม่ต้องห่วงครับใสๆปิ๊งๆ แน่นๆเลยครับผม เก้าหมื่นห้าพัน บาทรถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบังนะครับ สวัสดีครับ